เอาละค่ะไปดูกันต่อกับข่าวซึ่งแบบว่าหลายคนช็อกอยู่เหมือนกันกับน้องออมสุชาค่ะน้องออมสุชาเนี่ยเป็นคู่จิ้นกับไมค์พิรัตน์นะคะเมื่อวานนี้ออกงานแบบเชิญชวนกินเทศกาลอาหารเกาหลีกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะก็เลยแต่งเป็นชุดฮังโบนั่นเองนะคะแต่ว่าก็มีข่าวเหมือนกันนะคะว่าน้องออมสุชาเนี่ยไปแย่งสามีชาวบ้านค่ะซึ่งสามีชาวบ้านคนดังกล่าวเนี่ยเป็นถึงเจ้าของ เอส เอฟ กันเลยทีเดียวนะคะซึ่งข้อความดังกล่าวเนี่ยก็มีการว่ากันจริงในใน Facebook นะคะก็มีสาวนิรนามคนหนึ่งไปต่อว่าต่อขานแบบด่ายาวมากเลยค่ะงานนี้นะคะทำเอาออมตกอกตกใจกันเลยทีเดียวแต่ว่าคนที่ตกใจมากกว่ากันนะคะมากกว่าก็คือแฟนคลับค่ะนะคะนางเอกคู่ไม้อักษรอจะมีใครก็ออมคนเดียวนั่นแหละค่ะถ้าเขาไม่ใช่เจ้าของ S มึงจะวิ่งโอ้โหข้อความแบบรุนแรงมากกันเลยทีเดียวนะคะงานนี้ค่ะออมสุชาพูดมาคำเดียวบอกว่าหนูไม่รู้จักแล้วก็ข่าวดังกล่าวไม่มีมูลแม้แต่น้อยเลยละค่ะรวมไปถึงข่าวนี้นะคะขอเอาใจแฟนคลับเรื่องตินานะคะคู่จิ้นของเขาซึ่งเร็วๆนี้เขาจะเดินทางไปประเทศจีนคือออมเนี่ยจะไปกับไม้แต่ตินาเนี่ยอาจจะไปเจอกันที่นู่นด้วยงานนี้ฟินกันไปเลยละค่ะไปดูเลยดีกว่าออมสุชาค่ะ สวัสดีค่ะ 안녕하세요
เอเซีย
감사합니다
ทำสมี
จะไปจีนหรือยังคะเนี่ย
จะไปแล้วอีกสองอาทิตย์เอง
จริงเหรอเตรียมแพ็คกระเป๋าไงบ้างคะเนี่ย
อืม โอ้จริงๆชุดเยอะค่ะชุดเยอะมากคือต้องมีชุดที่ใส่ถ่ายรายการด้วยชุดที่ใส่โชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะฮันบกอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ฮันบกอย่างนี้ไม่มีว่าเราไปจีนไงเราก็แบบว่าเออใส่แบบสไตล์แบบที่นู่น
อืมค่ะแฟนๆที่จีนเนี่ยเตรียมรอฟินอยู่นะคะเนี่ย
ค่ะหวังว่าจะเจอทุกคนนะคะ
เขารอรับที่สนามบินเลยเห็นบอกว่า
<laughs> ใช่ไหมดีใจนะเพราะว่า คืออืมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่แบบสำคัญเหมือนกันนะคะที่ไปแล้วไม่ได้ไปเซี่ยงไฮ้นานมากค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จะได้ไปเจอแฟนๆที่นู่นด้วย
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวตินาก็ไปนะ
นั่นไงประเด็น
ไม่ได้ไปแค่กับไมค์นะตินาก็ไปนะ
เออคือนัดกันไปหรือว่ายังไงคะ
อืม คือเราอะคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาอยู่เซี่ยงไฮ้อยู่แล้วบอกดีเลยมาเลยอะไรเงี้ย
ค่ะวันไหนคะจะได้บอกเขาถูก
วันที่สิบหกนะคะสิบ
สิบหกสิงหาคม
ใช่ก็เหมือน
สิบหก August
ใช่ให้เขาไปดูไปดูโชว์อะไรเงี้ย
ค่ะกลัวสนามบินจะแตกอะสิ
สามคนใช่ไหม
เออ
เออเห็นว่าเห็นว่าเขาไปถ่ายหนังด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวคงได้เจอกันเนาะ
คงได้เจอกันค่ะ
ค่ะพูดถึงวันที่เราไปสัมภาษณ์กันโหแท็กเยอะมากไปไหมออม
ใช่ไหม
เยอะจนจะแตกแล้วอะ
เยอะ <laughs> ดีใจคือแฟนๆคิดถึง
แต่ที่คนเออเออค่ะ
แฟนๆคิดถึงแบบคือการอยู่ด้วยกันของออมกับตินาเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมาคือต่างคนต่างทำงานของตัวเองคือไม่ตรงกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่ได้จิ้นด้วยนะแต่เห็นคนมีความสุขก็ก็รู้สึกดี
เราก็รู้สึกดีเพราะเรารู้สึกแบบเราออมเข้าไปอ่านข้อความที่แบบเอ้ยทุกคนแบบออมตินาแบบดีใจจังเลยหลายๆคนก็แบบซึ้งใจน้ำตาจะไหลอยากเห็นรูปนี้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยเราก็ดีใจที่ทำให้หลายๆคนมีความสุข
พี่ก็ดีใจที่ได้เป็นกรรมเทพ
โอ้โห
ชงมาก
ชงแม่
บางคนชงไปถึงแบบเราสัมภาษณ์กันอยู่แล้วที่ออมไปเกาะตีนาแบบคุยแล้วขำอะไรเงี้ยคนก็ฟินแล้วอะคุยเล่นแซวๆกันอะไรเงี้ยเออ
เออนั่นไงนั่นไง
รู้สึกไงคะที่แฟนคลับเยอะมาก
โอ้ยดีใจค่ะดีใจคือคนรักเราเราดีใจอยู่แล้วแหละอืมค่ะ
อาจจะมีข่าวเยอะนิดนึง
ช่วงนี้เนาะ
ยังไงอะแต่ของออมก็เคลียร์ไปว่าไม่รู้จักเลย
<laughs> อ่ะเราเคลียร์ไปแล้วว่าเราไม่รู้จักเลย แล้วก็เขาเหมือนเหมือนสร้างคอนเทนต์ในชีวิตเขาเอง เราแค่เป็นใครก็ไม่รู้ที่เขาแบบหยิบชื่อเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่มีมูลเลยนะจริงๆแล้ว
ไม่มีเลยศูนย์จุดศูนย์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 ก็ไม่มีค่ะ
เอส เอฟ อะไรก็ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นข่าวหนักที่สุดของออมตอนนี้ไหมคะ
ไม่หนักเลยค่ะ รู้สึกว่ามันไม่มีความจริงในนั้น ฉะนั้นออมไม่รับ แล้วมันก็ไม่ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตออมเลยค่ะ
ค่ะแอบหงุดหงิดเบาๆเท่านั้น
นิดหน่อยนิดหน่อย
แฟนคลับเป็นห่วงอะเนี่ยแฟนคลับแบบ
คือจริง ๆ สิ่งที่มันมีผลกับออมอะนะ ก็คือการที่แฟนคลับคิดว่าเราจะทุกข์แล้วเขาทุกข์อย่างเงี้ยในที่ออมไม่โอเค
เราเป็นห่วงเขา
ใช่นี่ที่ออมไม่โอเค เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรคือเขาคิดมากหรือทุกข์แบบเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าเขาไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยตอนแรก
ดังนั้นบอกแฟนคลับไปได้ว่าสบายใจได้
ใช่สบายใจได้ค่ะไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่เขาทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ค่ะ Don't be worry
ใช่ค่ะ
จะได้ติดตามดูอะไรออมไหมอีกไหมคะมีมีซีรีส์ภาคสองไหมอนันดาพี่อนันดาว่าไงบ้าง
ไม่ได้มีฟูลเฮาส์ภาคสองค่ะ แต่เป็นเรื่องใหม่เลย
อ่า
ใช่ค่ะ เรื่องใหม่เลยที่เดี๋ยวจะแถลงข่าวเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นโปรเจกต์รีเมคเหมือนเดิมค่ะ
อืม ค่ะช่วงนี้ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะปิดท้ายพูดถึงแฟนคลับเลยค่ะขอบคุณไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ แบบอยากจะบอกว่าเออออมรับรู้ได้แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงออมมากจนเกินไป เพราะว่าจริง ๆ ไม่ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ ออมโอเคมากๆมากๆเลยค่ะ
ภาษาจีนหน่อยไหมคะ
ภาษาจีนนะคะเอ่อ谢谢你们เอ่อ我爱你ละกันอ่า
บอกบ่อยๆก็ไม่เป็นไรเนาะคำนี้
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชื่อเชื่อนี่เหมินหวอไอหนีนะคะก็เป็นตัวแทนของน้องออมด้วยนะคะว่าตอนนี้น้องออมโอเคค่ะแล้วก็เตรียมจะปั๊มงานต่างๆมากมายมาอีกเพียบเลยละค่ะ